คุณปลอดประสบออกมาคาใจฉันก็คาใจคุณปลอดประสบเหมือนกันนะจ๊ะนั่งเฉยๆก็ดีบอกว่าการทำงานของอนุทินน่ะสู้สมัยพวกเขาทำสึนามิไม่ได้เลยขอโทษนะคะถ้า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 ไม่สบายก็ไปหาหมอ
เออ
เอ่อถ้าว่างมากก็ปลูกต้นไม้แต่อย่าพูดว่าสมัยเนี้ย ทำสู้สมัยพวกคุณสึนามิไม่ได้
อ่า
พวกคุณสมัยสึนามิเละที่สุด น้ำท่วมมาโคตรเละเลยอย่าอ้าปากอีกเลย
นะ คือจริงๆพวก
อย่าให้คนเขาถอนงอก
พวกพรรคเพื่อไทยนี่นะ
อืม
เรื่องการแก้ปัญหาภัยพิบัติแก้ปัญหาน้ำท่วมอะไรต่างๆเนี่ยไม่ควรออกมาพูดแล้วนะ
อืมอืม
เพราะอะไรเอา ปีห้าสี่เนี่ย ยิ่งลักษณ์เป็นนายก
ก็ชิบหาย
มีผู้เสียชีวิตแปดร้อยสิบห้าคน
อืมแล้วปอบประสบอยู่อยู่ในในยิ่งลักษณ์ด้วยนะอืม
นะ อ่าปอประสบเนี่ยเป็น single command ไง
อืมอืม
อ่าเป็นคน command สูงสุดอะนะ
อืม
แล้วก็ ความเสียหายทั้งหมดเนี่ยนะ หนึ่งจุดสี่สี่ ล้านล้านบาท
จ้ะ
นะ
อืม
สูงที่สุดในบรรดา เป็นประวัติศาสตร์โลกเลย
อืม
แล้วทำไมไม่เห็นมีสสเพื่อไทยบอกให้ยิ่งลักษณ์ลาออกเลยนี่ยังมาชมกันอีกนะไว้ใครไอ้ไอ้หมอที่ชอบแบกอะไอ้หมอที่ชอบ่แบกอะบอกว่า
อืม เมื่อ เอ อเมื่อวานนี้ทุกคนมาชมหมดเลยว่าตอนยิ่งลักษณ์บริหารจัดการเรื่องน้ำท่วมดีมากฉันบอกมึงไม่อายปากกูไม่ว่าเลยนะมึงไม่อายปู่ย่าตายายบรรพบุรุษมึงนี่กูว่ามึงนะ
อืม อืม เออ ปากพวกนี้นั่นเน่ายิ่งกว่าขยะที่หาดใหญ่ตอนนี้อีกนะ
เลวชิบหายเลยปีห้าสี่เนี่ยเลวชิบหายเลยยังออกมาพูดกันได้อีกว่ายิ่งลักษณ์เนี่ยทำได้ดีมีคนที่ไหนคนดีๆที่ไหนบอกว่ายิ่งลักษณ์บริหารจัดการแก้ไขปัญหาน้ำปีห้าสี่ได้ดีไหนว่ามาสิคนไหน
เออ
ยกเว้นคนจากพรรคเพื่อไทยที่แบบเลียแข้งเลียขายิ่งลักษณ์ว่าปีห้าสี่บริหารจัดการน้ำได้ดีแล้วไม่มีมนุษย์ตัวไหนเลยไม่มีมนุษย์คนไหนเลยในประเทศนี้เนี่ยที่บอกว่ายิ่งลักษณ์บริหารจัดการแก้ปัญหาน้ำท่วมปีห้าสี่ได้ดี
เออ อืม
ใครคิดว่ายิ่งลักษณ์ทำได้ดีนอกจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็ครอบครัวพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยทุกคนมองเห็นเป็นตาเดียวกันเสียงเดียวกันเลยว่ามันเป็นการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อแก้ปัญหาน้ำท่วมปีห้าสี่ได้ระยำที่สุด ไม่อยากจะพูดลำใหญ่